เป็นยังไง
กับหม้อต้มกาแฟของเราสามถ้วยวันนี้เลยนะคะมีให้เลือก
อือฮึ คือ solution ด้านกาแฟวันนี้
ใช่เป็นแบบหม้อต้มสาม
อ่ะฮะ
cup เป็นไซส์เล็กเนาะตัวนี้ไม่เลยพี่คิวห้าสีเลยนะ
ห้าสีห้าสีใครชอบทานพวกกาแฟสดอะไรแบบนี้เนี่ยจัดตัวนี้ได้เลยซึ่ง HomePro เนี่ยเรามีจำหน่ายหลากหลายไซส์หลากหลายสีนะครับในเรื่องของการใช้งานก็เป็นแบบคลาสสิกเลยวัสดุอลูมิเนียมนะครับมีฝาปิดพร้อมแล้วก็อย่างที่มินจับตัวนี้ถอดออกมาในเรื่องของทำความสะอาดใส่กาแฟความจุเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรด้วยกันนะฮะตัวนี้อ่า
ก็จะได้ประมาณสามแก้วเนาะสามช็อตต้องใช้คำว่าสามช็อตเล็กๆ
อ่าฮะ ใช่สามช็อตสามช็อต เก้าร้อยเก้าสิบบาทอ่า
ตัวหก cup วันนี้นี่เรียงกันมาเลยนะคะมีห้าสีมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะไซส์หก
เรียงมาเลย อ่ะฮะ
cup ตัวไซส์นี้นะคะหก cup นี่บอกเลยว่ามาคุ้มครบเช่นเดียวกันตัวนี้สามารถทำได้หกถ้วยเพราะว่าเขาสามารถใช้น้ำได้สูงสุดสามร้อยมิลลิลิตรเนาะตัวนี้ในการใช้งานของเขานะในเรื่องของการทำงานรวมถึงตัวนี้จะใหญ่กว่าในเรื่องของหม้อตัวหม้อของเขาซึ่ง
อือฮึ นี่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 
body เหมือนกันมือจับเป็นไม้เหมือนกันเช่นเดียวกันค่ะพี่คิวเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเตาแก๊สนะคะมีเตาแก๊สปิกนิกเนี่ยมีสองรุ่น
อืม
รุ่นมินิและรุ่น standard เดี๋ยวขอมารุ่นนี้ก่อนรุ่นมินิของเราวันนี้
อ่ะ มาเลยมาเลย นะครับสำหรับการใช้งานเป็นไงบ้างพี่มินตัวนี้ครับ
ตัวโครงของเขานะคะผลิตจากวัสดุคุณภาพดีแน่นอนแข็งแรงเนาะพี่กินเนาะตัวนี้
อ่านี่
แล้วก็เวลาจัดเก็บเนี่ยเขาจะมาเป็นเซตให้อย่างดีเลยแล้วก็ตัวหัวเก็บเปลวไฟตัวนี้ค่ะเป็นแบบเกลียวทอร์นาโด
ครับ ครับ นี่
รุนแรงแน่นอนเดี๋ยวขั้นแรกก่อนก่อนใช้งาน
อ่าขั้นแรกยังไงยังไง
เปิดตัวนี้ก่อนค่ะพี่คิวเปิดอ่ะพี่คิวรบกวนเปิด
อ่ะ ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย
ได้เลยเพราะว่าตัวนี้เป็นไซส์มินิเพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งเนี่ยตัวนี้พอติดตั้งในเรื่องของเขาเรียกว่ากระป๋องแก๊สเนาะตัวนี้เขาจะมีด้านหลังเนี่ยสามารถเลยออกมาได้เห็นไหมเขาไม่ต้องกังวลเลยว่าเรื่องติดตั้งว่าจะหาใช้แก๊สได้ไหมแก๊สกระป๋องหายากไหมนี่เป็นไซส์มาตรฐานค่ะเห็นไหมภายในโครงสร้างของเขาเนี่ยคุณภาพอย่างดีเลยในเรื่องของสารต่างๆตัวนี้
อ่ะฮะ ฮะทั้งชิ้นแบบนี้ อือฮึ
สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นแต่ไซส์ standard วันนี้มาเช่นเดียวกันค่ะสีที่เราเลือกมาให้ในวันนี้เลยเป็นสีชมพูน่ารักน่ารัก
ว้า
และอีกหนึ่งสีนั่นก็คือสีขาวนั่นเองจากแบรนด์
ว
ด็อกเตอร์ House ตัวนี้โหมดต่างๆก็มีมาให้พร้อมนะอ่ะสมมุติว่าใส่แก๊สเสร็จแล้วรบกวนพี่คิวเปิดสวิตช์ไฟให้นิดนึง
ครับ อืม เปิ๊บเปิ๊บนะฮะเปิดใช้งานได้เลยอุ้ยทำไมร้อนจังเลยฮะอ่า
อุ้ยพี่คิวระวังร้อนนะคะขนอุ้ยขนร่วงหายแล้วเนี่ย ช่างช่างเก่งนะเราสองคนนะตัวนี้
แค่นี้เอง ก็คือ คลาสสิกธรรมดาง่าย
เรียบร้อยคลาสสิกนะคะตัวนี้ก็จะเป็นวงแฟนแบบเกลียวทอร์นาโดเช่นเดียวกัน
ๆอืม
ด็อกเตอร์ House เหลือเพียง สองพันห้าร้อยเก้า บาทเท่านั้นวันนี้เรามีสามเบอร์เนาะจะมีเบอร์เจ็ดเนาะจะอยู่ฝั่งพี่คิวใช่ไหมตัวนี้แล้วก็มีเบอร์เก้าที่พี่มินหยิบมาแล้วก็มีเบอร์แปดด้วยเนาะอันนี้ให้เลือกกันเลยเริ่มกันที่เบอร์เก้าก่อนเลย
เลย ครับ
number เก้าของเราตรงกลางนี้ถูกไหมคะบอกเลยว่าหอมกรุ่นแน่นอนในทุกๆเช้าได้เลยค่ะในเรื่องของการดื่มกาแฟต่างๆเนาะตัวนี้แล้วนอกจากนี้นะคะพี่คิวในเรื่องของการได้ริมรับรสนะในเรื่องของความโปรดปรานตัวนี้เป็นอาราบิก้าแบบคั่วเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสองร้อยยี่สิบบาทแปดบ้าง
เลขแปดบ้างอยู่ไหน
เลขแปดจะมีสองไซส์วันนี้มาให้เลือกเลยสองร้อยห้าสิบกรัมและสี่ร้อยห้าสิบกรัมเป็นอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันจากแบรนด์ The Coffee Cup ค่ะ
นี่เออ
ไม่ได้เปรี้ยวมากนะตัวเม็ดกาแฟของเราตัวนี้จะไม่ได้เปรี้ยวรสชาติของเขาก็มีติดเปรี้ยวปลายนิดหน่อยเนาะก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว
ใช่ ถูก อือฮึ จะออกเข้มๆ
ใช่มีความเข้มๆใช่
สำหรับ อ่าน่าจะเหมาะกับคนไทย คนไทยชอบทานกาแฟในรสชาติเข้มๆ
ค่ะเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทและอยากได้อุ้ยจัดเต็มไปเลยนะเคยลองแล้วก็ต้องมาไซส์นี้เลยหรือว่าชื่นชอบกาแฟมากๆสี่ร้อยห้าสิบกรัมของเราเหลือเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทให้เจ็ดนั่นเองค่ะตัวนี้จาก
นี
The Coffee Club เลยค่ะ
่ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มกาแฟที่ไม่เข้มมากนะคาเฟอีนนะครับจัดเต็มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถใช้งานได้เลยนะครับกับกาแฟตัวนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งอาราบิก้า
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครชอบอเมริกาโน่นะครับเลือกเป็นในเรื่องของการคั่วบางๆหน่อยได้
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อถุงเท่านั้น tamper ตัวนี้นะคะซูมเข้ามากันได้เลยตัว tamper ของเราเนี่ยจาก The Coffee Cup เช่นเดียวกันแบรนด์เดียวกับเมล็ดกาแฟของเราเนาะ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนั่นเองในเรื่องของไซส์ของเขาค่ะพี่คิวนะตัวนี้
อ่านี่เวลาใช้งานต่างๆคุณใส่กาแฟเข้าไปตัวนี้ขนาดนะอาจจะเป็นหกคัพอาจจะขนาดใหญ่นิดนึงแต่คุณก็นะในเรื่องบดจับใช้ได้เหมือนกัน
ทดลองทดลองนี่ ใช้ได้ใช้ได้ร่วมกันได้ใช่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น